คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ UFA 25 HR เกมใหม่ค่ายโจ๊กเกอร์ Oasis ไปลอง มีของใหม่มาเราก็ต้องลองครับ ข้างบนมีตัวคูณน่าจะเป็น combo Oasis Y มี scatter ไม่ต้องห่วงเพราะเราซื้ออยู่แล้ว แพะ งูเหรอ อะไรวะเนี่ย เนี่ยงูจริงใช่งูไหม อันนี้แมงป่อง โอเค ไปใส่เลย งบมี 16K นะ โอ้มันโดดจังวะ 2,700 ลองเชิงไปครับ แต่ อ๋อมันมีคูณไปถึงคูณ5ไป12 free spin มาดูกันว่ามันอะไรยังไงสิไปดิครับ อ๋อตัวคูณเพิ่ม เป็น2เท่าเหมือนมาจองครับ จึ๊ก กลับมาคูณ2เหมือนเดิม เหมือนมาจองเว1ภาคแรก เนี่ยตัวที่มีกรอบก็จะกลายเป็น Y ใช่ปะ โอเคตามนั้น ไหนว่ากรอบไม่ค่อยเห็นเลย เฮ้ย มาเอา แมงป่องกับตัว K งูครับ A2 ไม่ได้อีก ได้งูไป J1 K2 นี่ไงมี Y แล้ว ลั่นๆไปดิ scatter อ๋อนี่ไงมีกรอบเป็นวงกลมนี่ ตัวกรอบออกยากนะตัวกรอบที่เป็นวงกลมอะ รอบสุดท้าย มันคืออะไรวะจิ้งจกเหรอเนี่ย26ได้800ครับ สับเข้าไป ของกำลังมา แมงป่องลงมาแถว3ดิ ไม่ได้วะ ดึดตื้อดึดดึดตื้อดึดงู แมงป่องแถวแรกนั่นแหละ K แถว3 J แถว1ยังไม่ได้คูณ10เลยวะ แมงป่องยาวๆไป คอมโบ โอ้โหทั้ง Q ทั้ง J ครับ เอา Q แถวแรกมา โอ้โห เฮ้ยบิ๊กวิน640ต่อ มาไม่ได้ คันหัวไม่รู้เป็นอะไร เฮ้ยให้ Q แถวแรกมี Y 2อัน Q แถวแรก ไอ้บ้า จึ๊ก เหงาอ่ะ เหงาอ่ะ ถือว่าซื้อแพงอยู่นะเบ็ด40เบ็ด40ซื้อ 5,400 ซ้ำเข้าไปครับ แมงป่อง มันก็ลงไปคิวเหมือนเดิม สาธุ99แตกมานี่แหละ ของใหม่ใครเห็นก็ว่าจำ ใครเห็นก็ว่าจำ เรียบร้อยยาว K1 งู2 K1 งู2งูแถว2ไม่มา ไม่มีวายสักตัว โอ้ เหมือนจะยับครับ Q1 ก็ไม่ได้อีก3รอบสุดท้าย เถอะเถอะ สักทีเถอะ สักทีเถอะ วายอยู่ข้างหลัง ได้ใช้เปล่า เรียบร้อยเอ้ยยังได้งูอยู่ จิ้งจก โดนทุกไม้เลยเกมใหม่ ซ้ำไป 8,000 ไม่พอครับ ไป งูแถว3มา เอางูแถว3มา มาแล้ว มีวายแล้ว โหดหน่อยดิโอ้โหตัวเจโคตรกากเลยกูจิงจกแมงปอง จิงจกมาว่ะ super win ครับ คูณ10แล้วนะ แมงปองเอ แมงปองลงผิดช่อง ไหลไป แมงป่องแถว3จึ๊ก มีวายแล้วก็ได้งูต่อครับ งูกับคิวกับเจบิ๊กวินไป480ต่อเปล่าเฮ้ยสแคท แมงป่องไม่ได้ ไม่แถมหรอกไม่แถมเอาแถมเว้ยเฮ้ยต้องให้กดต้องให้กด คิวมาแมงป่องมาโอ้โหแมงป่องเต็มจอไปดิ3,800กูจะบ้า มาอีก12รอบ ต้องละต้องละมานี้ต้องได้คืนละ จิงจกมา จิงจกแถว3เจแถว2 เออ จิงจกลงได้ละแมงปอง เอ้ย scatter มาอีก1ตัว ตัวเคงไปต่อครับ เกือบ คิว จิงจกแถว3ไอ้งูมาแทน โอ้โหเจขาดแถว1ไม่งั้นมึงบ้านบึ้ม ลงบ้า scatter ไม่มี16รอบ มีวายแล้ว เริ่มมันมาตอนหลัง สวยเอา A2 ลงมา เอ้ยตัว K ต่อไปคูณ8 Q เฮ้ยงูแถว3เฮ้ย เอ้ยจะแม่งไม่ได้วายโอ้โหเจ ไหลเอา งูสามงูสามคิวหนึ่ง อะไรวะ จิงจก สวย เจแถว1คิวแถว3ครับ มันจะได้วายสวย เออ มีวายต่อได้ปะแมงป่องลงมาเคลงมา เอ้ยจิงจก5ตัว เคลงมาแถวแรกแมงป่องแถว3แม่ง เฮ้ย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  เอ้ยมีวายได้แมงป่องต่ออยู่นะ แต่ว่า scatter ว่าไงไม่ลง A จบเฉย ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยมีวายเอ้ยจิ้งจกกับแมงป่องครับกับงู super win ไป888วายยังอยู่เค คิวมา โอเคหนึ่งลงมา ไอ้ว่า5 รอบ งูคิว อยากได้งูมึงเอาแมงป่องลงมาเพื่อ A แน่นๆ จบ2 รอบครับ แมงป่องลงมา ผิดช่อง รอบสุดท้าย จบได้10,000ก็มา1 เท่าครับ1 เท่าของที่ซื้อนะ สับไปดิ สูงสุดเท่าไหร่วะเชด227,000ไปสุดซอย ของกำลังมา สาธุ99สวยมีวายแล้ว งูแมงป่องเจ งูมาบิ๊กวินไป แล้วก็เจแถวแรก ไม่ได้ เอาเหอะเอาดิ เอาดิต้องกดหยุดใช่ไหมแม่งไม่มา เอา2 ตัวอีก ไม่ลงครับ งูเฮ้ยวาย2 ตัว ต้องแตกแล้วปะแพะลงมาสวยงาม 2,500 แล้วก็ จบเฉย เคหนึ่ง จิงจกจิงจก ใช่จิงจกปะวะ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวเยอะเกินละ เยอะไปเยอะไปลูกพี่ จิ้งจกมาครับ คิวแถวแรกมีวายอยู่นะ ไม่ได้ใช้อีกเจริญ เอาเอแถว3มา โอ้เอาเอแถว3มาครับ โอ้ ยับ โดนคืนไปแล้วไป จึ๊ก ตานี้ไม่ต้องสืบ เงียบกริบ เฮ้ยอยากได้งูแถวแรกจังเลยครับ งูแถวแรกอะครับ นั่นแหละครับ มา 2,000 กูจะบ้า แมงป่องแถว3คูณ10เฮ้ย แดงๆ แม่งไม่มีเลย สักทีโอ้สองรอบสุดท้าย มีวาย มีจิ้งจกมีงู คิวมาเคมา คิวหนึ่งคิวหนึ่ง พอซื้อป่ะเนี่ย ไม่พออีกครับ ขึ้นเบ็ดไป ฟาสเพย์ไป ขึ้นไปอีกดิ เบ็ด80ซื้อ10,000ถ้าได้เข้าก็ถือว่าคุ้ม65รอบครับลุย1,400ว่ะ6,700มาไงวะน่ะ6,800 7,000แต่ไม่ได้เข้าครับ ได้มา7,100ถือว่าคุ้มนะเพราะลงทุนไป5,200ซ้ำไปอีกดอกหนึ่ง เอาเบ็ด100ไปเลยแล้วกัน ได้70รอบ ไป เข้าดิ เข้าว่ะ เอาดิครับ มาดิครับ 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 ต้องแตกแล้วครับ ไป กลิบ ต้องมาแล้วครับ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวาวเยอะไปแล้ว เดี๋ยวอุตส่าห์เข้าใจเย็น มึงจะไม่จ่ายวันนี้ไม่ได้เว้ย สวย เอา J1 มาต่อ จิ้งจกจัดไปครับ 7,300 โอเค มันต้องแบบนี้ โอ้มีวายด้วยแจมเลยได้จิ้งจกต่อนะ จิ้งจกลงมาเยอะ super win ไปอีก 2,200 เจได้ต่อ สวยมีวายต่อที่แมงป่องแถว3ครับ สักที มึงลงยากจังว่าแมงป่องแถว3เนี่ย scatter หนึ่งตัว scatter หนึ่งตัวเราจะได้ไปต่อ3รอบ มีวายมีวาย มีวายนะจิ้งจกเป็นวายต่อ แล้วก็ ซ้ำไปที่จิ้งจกเหมือนเดิม แล้วก็ จบ2รอบบึ้มบ้ามไป โอเคพอใจครับตามนี้บวกไม่เยอะแต่ก็บวกละ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ